เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในเช้าวันนี้นะครับสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่หลายท่านก็เข้าไปลุ้นนะกับ เรื่องราวต่างๆนะเหตุเกิดจากการที่มีคนไปยั่วยุนะครับทางลุงพลนะลุงพลก็ได้ออกมา ไลฟ์สดนะครับก็บอกว่าจะมีการพาทีมงานไป นะหลังจากทราบข่าวว่าตอนแรกนะทราบข่าวว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะพาทีมงานไปสักสิบคนนะลุงพลบอกโอ้โหทางนั้นเนี่ย เอาไปสักยี่สิบคนนะ ซึ่ง ในวันต่อมาที่มียูทูบเบอร์นะครับก็พากัน นะในช่วงเช้านะพากันออกเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นแอดชิดเนี่ยพาทีมงานที่ออกเดินทางนะฮะ บอกว่า <laughs> จะมุ่งสู่จำปาดงหรือมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะบอกว่าไปงานวันเกิดของหรือพาลุงจิมมี่นี่ไปแจ้งเกิดนะไปแจ้งเกิดนะฮะก็เมื่อวานนี้ก็ตรงกับวันเกิดของวันคล้ายวันเกิดของลุงจิมมี่ด้วยนะครับ บรรยากาศหลายท่านก็เฝ้า จับจ้องนะครับติดตามเรื่องราวแล้วก็ลุ้นในทุกขณะเองนะครับแล้วก็ช่วงสายๆมาก็ จะมีท่านทนายอุทัยนะตั้งวอร์รูมเป็นกองอำนวยการ เล็กๆนะฮะนะกับพี่นัทนะครับ ที่ได้ มีการรายงานสถานการณ์ต่างๆนะกับยูทูบเบอร์ว่าเอ๊ะยูทูบเบอร์ได้มีการรายงานสดนะสดๆนะช่องไหนบ้างนะครับที่มีการเดินทางนะครับไปที่ตัวอำเภอ ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีทาง ช่างตั้มแล้วก็คุณพอลลี่เองก็เดินทางมาจากที่กกอกมีคุณนาทีที่มาสมทบด้วย ถือว่าโหเป็นการที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยรอลุ้นนะฮะว่า ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะมีการเผชิญหน้าหรือเปล่านะครับหลังจากที่มีคนประกาศว่าจะ มาในวันที่สามโอ้วันที่สามมาเจอกันนะ ก็ถือว่าเป็นการประกาศแบบยั่วยุนะ ซึ่งลุงพลเองก็ได้มีการ เตรียมทีมนะ นะท้ายสุดก็คือต่างคนต่างคิดว่าเอ๊ะมันต้องเผชิญหน้ากันแน่นอนนะ หลายสุดมาจุดหนึ่งนะก็คือ มาเฉลยในช่วงสายๆหน่อยบ่ายๆนะน่าจะเป็นช่วงบ่าย นะที่แอดชิดก็บอกเอ๊ะตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่แยกกุดเรือคำ แล้วก็ทางคุณนาทีนะครับช่างตั้มคุณพอลลี่นะครับก็ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็นคลิปออกมา ลุงพลเองนะครับก็ ทำงานปกติอยู่ที่ลานองค์ปู่ ถือว่าเป็น แผนที่ซ้อนแผนนะเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เอฟ ซี หลายท่านเนี่ย ก็ถือว่าลุ้นไปตามๆกันนะ แล้วก็มี โพลนะ ที่ผมได้ทำ ก็คือได้ไปสอบถามพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับแผนซ้อนแผนของลุงพลในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีถ้าเกิดว่าไปเผชิญหน้ากันเนี่ย เราจะอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบนะขณะนี้เขายังหาว่าเรารวมคนไปคุกคามนะพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่เข้าไปตอบในโพลแบบสำรวจนะที่เสนสินรินทร์สเตชันนะซึ่งได้โพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ ก็มาดูความคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นด้วยนะครับร้อยละ เจ็ดสิบแปด เห็นด้วยกับแนวคิดนะความคิดนะซึ่ง เป็นแผนซ้อนแผนนะ ของลุงแล้วก็ ที่หนึ่งก็คือเห็นด้วย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่สองไม่เห็นด้วย สองเปอร์เซ็นต์ ที่สามเฉยๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สี่เซอร์ไพรส์สุดๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับก็อันนี้ก็คือพี่น้อง เอฟ ซี เห็นด้วยนะครับ <laughs> ก็ ก็บอกว่าลุงคิดดีนะครับ เนี่ยก็เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่อง ในการ แนวคิดนะครับในการ ที่เรียกว่าเป็นแผนซ้อนแผนนะไม่ต้องไปเผชิญหน้านะครับนะเพราะว่า อะไรครับเพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าไปเผชิญหน้าเนี่ยเขาก็เอาเป็นประเด็นว่าเนี่ยไปคุกคามอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งลุงก็พยายามระดมนะให้เขาเข้าใจนะว่ามีทีมยูทูบเบอร์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนเนี่ย เข้าไป ที่บริเวณอำเภอนะครับ นะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดนะก็ถือว่าเป็นไอเดียหรือเป็น แผนที่ที่ที่ได้ว่านะ สับขาหลอกนะหลังจากนั้นก็มีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องยูทูบเบอร์นะก็ได้มาพูดคุยต่างก็เข้ามา พูดคุยแสดงความคิดเห็นเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับก็ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับหลังจาก พี่น้องหลายท่านบอกว่าโหนี้ติดตามเหมือน เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยนะเป็นฉากที่ตื่นเต้นอ่ะ ท่านใดที่มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันเข้ามานะครับก็สามารถเข้าไป ติดตามให้กำลังใจนะช่องนี้ก็เสนสินรินทร์นะใน V สอง นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไป นะครับสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับทุกผลิตภัณฑ์นะเพื่อ เป็นนะขวัญกำลังใจแล้วก็อย่างน้อยนะครับลุงก็จะ ได้มีทุนในการทำทุนสาธารณประโยชน์นะทุนส่วนหนึ่งก็ จะเป็น เรื่องของการที่ไป ช่วยเรื่องของคดีนั่นเองนะครับเป็นทุนที่จะต้องไปเดินทางหรือค่าอะไรอื่นๆจิปาถะนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็เลยได้นำภาพนะครับของ การขึ้นรถของพี่น้อง YouTube นะยูทูบเบอร์ของเรานะแต่ป้าก็มีแอดชิดตอนหลังก็มาเฉลยช่วง ช่วงช่วงสายๆนะช่วงบ่ายๆแล้วนะ โอเคนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น